ติดภารกิจอยู่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์เข้าไปใน ช่องอีกช่องที่2นะครับเป็นช่องป๊อปปี้ ไอ้สไตล์ป๊อปปี้ครับ พูดผิดอีกแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตแชร์นะ แชร์ก่อน วันนี้เราจะมาในเรื่องที่ผมพูดให้ฟังเนาะทุกท่านครับก็เป็นเรื่อง สาระความรู้นี่แหละนะครับไอทีบ้านๆนะครับ เป็นช่องที่ผมได้นำเสนอกับทุกท่านนะครับวันนี้ไม่มีใครเสนอก็วันนี้จะ ตัวผมเองก็จะเสนอกับทุกท่านนะครับ เรื่องการ ยกเลิกอินเทอร์เน็ตเนี่ยต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับใน การยกเลิกสวัสดีทั้ง3ล้านกำลังใจครับ ลิงก์นะครับ ขึ้นได้เลยนะครับถ้าสะดวกนะฮะขึ้นได้เลยเนาะนะครับสวัสดีทั้ง3ล้านกำลังใจครับผมสวัสดีทั้ง2ล้านกำลังใจนะฮะที่วันนี้ แชร์นะครับแชร์เข้าไปใน ช่องนะครับ ช่องที่2สวัสดี2ล้านกำลังใจนะครับที่มามอบกำลังใจนะครับ มานะครับ มาพูดคุยกันดีกว่านะครับมา แชร์ความรู้ให้ทุกท่านฟังดีกว่าไม่มีใคร <laughs> อะไรนะไม่มีใคร มาแชร์เรื่องราวการยกเลิกอินเทอร์เน็ตกันนะครับวันนี้เรามาพูดกัน เดี๋ยวนะขออนุญาตก๊อปชื่อก่อนนะก๊อปชื่อ ยังไม่ได้เตรียมตัวเลยไม่ได้ขึ้น StreamYard ตั้งนานเนาะหลังจาก ช่องป๊อปปี้สไตล์ป๊อปปี้ผ่านนะครับ แล้วก็ช่องนี้ก็ไม่ได้ขึ้นไลฟ์ในช่องนี้เลยนะครับก็ส่วนมากก็ไลฟ์ในช่องของสไตล์ป๊อปปี้ คอนเทนต์ทั่วไปนะสไตล์ป๊อปปี้นะฮะ แต่วันนี้เป็นสไตล์ออกเป็น ไลฟ์นะฮะ <coughs> พูดคุยนะครับเรื่อง ไอทีนี่แหละครับไม่ได้พูดคุยไม่ได้เข้ามาตั้งนานไม่ได้ มามีแต่ลงคลิปอย่างเดียวนะครับวันนี้เรามา พูดหัวข้อที่ผมได้ทำการ แนะนำ ไว้แล้วนะครับ ได้แนะนำไว้แล้วแนะนำกับเพื่อนๆพี่ๆไว้แล้วนะครับที่ผมได้ตั้ง อะไรนะตั้งบอร์ดนะครับตั้ง เนี่ยที่ผมทำอ่ะนะครับที่ผมได้ทำในโลโก้นี้เนาะ อ่ะนะครับก็อยู่ เดี๋ยวขออนุญาตพูดคุยพูดไปอย่างนี้เนาะ จนกว่าเพื่อนๆพี่ๆจะมานะครับ <coughs> มาสวัสดีสองท่านนะฮะ อ่ะคืออย่างนี้ฮะ คือเรื่องอย่างนี้นะฮะวิธีการยกเลิก อินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับ ยกเลิกอย่างไรนะครับที่ผมจะมา แชร์เอา ให้ทุกท่านได้ฟังเนาะวิธีการยกเลิกนะครับ ถ้าในไทยเนาะถ้าจะไปยกเลิกอินเทอร์เน็ตนะครับต้อง ไปด้วยเจ้าบ้านอย่างเดียวนะครับ ถ้า ให้เจ้าบ้านอย่างเช่นให้พ่อให้แม่นะครับ ไป ที่ให้พ่อให้แม่เป็นเจ้าบ้านนะครับเนาะ เจ้าของบ้านนะครับสมมุติว่าผมเป็นเจ้าของบ้านเนาะก็ เอาชื่อของผมเนี่ยไปนะครับ เอาชื่อของผมเนี่ยจดไว้เนาะก็คือเปิด ไอ้เรียกว่าอะไร ถ้าในกรณีนี้นะเดี๋ยวขออนุญาตพูดใหม่อีกทีนะ เมื่อกี้ผมไอ้อะไรนะ เหมือนปากผมจะ <laughs> ไปเร็วนิดนึง สวัสดีครับพี่เดน มาเดี๋ยวจะพูดนะครับใหม่นะฮะพูดใหม่เดี๋ยวตั้งเดี๋ยวจะทำเป็นไฮไลท์ด้วยเนาะเดี๋ยว ขอบคุณพี่เด่นนะครับ อ่ะ ในการยกเลิกนะครับ ในการยกเลิกอินเทอร์เน็ตนะครับ WiFi ของเราเนาะนะครับ ลำดับแรกนะครับ ถ้าเราเป็นเจ้าของบ้านเป็นเจ้าบ้านแล้วเนาะ เราไปติดตั้ง เราไป นะครับ ขอติดตั้งนะครับ ก็คือชื่อของเจ้าบ้านนะครับ ได้ติดตั้งนะครับไว้เนาะ นะฮะ เจ้าของบ้านได้ไปติดตั้งไว้นะครับ แล้วนะครับ ไปเซ็นชื่อนะครับ ติดตั้งแล้วนะครับ ทีนี้นะฮะถ้าหากว่าเราจะยกเลิกอินเทอร์เน็ต เราต้องทำยังไงนะครับ ตอนวิธีแรกเนี่ยเราจะ ยื่นให้มาติดตั้งอินเทอร์เน็ตให้เนาะ ช่างก็จะมาติดตั้งอินเทอร์เน็ตด้วยตัวเองนะครับ เนาะ ช่างก็จะมาติดตั้งอินเทอร์เน็ตให้นะครับ เป็นอำนวยความสะดวกให้นะครับเนาะ แล้วนะครับทีนี้ถ้าหากว่าเราจะยกเลิกอย่างไรยกเลิกนะครับ ถ้าเป็นศูนย์ของทีนะครับ ก็ต้องไปที่ศูนย์ ต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ ในการยกเลิกเนาะนะครับ ก็ในการยกเลิกเราก็เตรียมที่เหมือนเดิมที่เราเคย ขออินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับ ขอ ขึ้นอินเทอร์เน็ตเนาะก็ตามนั้นเลยฮะแต่ก็จะมี เพิ่มเติมอีกก็คือถอดกล่องนะฮะเราเตอร์ออก จากบ้านเนาะนะครับ กับเส้น สายใยแก้ว เป็นกล่องเล็กๆนะฮะต้องเอาไปด้วยถ้าเป็นของทีเนาะ ถ้าบางค่ายนะครับ ก็จะ มีแค่เราเตอร์อย่างเดียวก็นำเราเตอร์อย่างเดียวนี่แหละฮะไปที่ศูนย์นะครับ เนาะ ไปที่ศูนย์นะครับ แล้วทำการยกเลิกกรอกรายชื่อนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ ในการยกเลิกนะฮะ นะครับ ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะขอยกเลิกจะถามว่ายกเลิกเพราะอะไรนะครับ ทีนี้ทาง ศูนย์ที่ เราจะยกเลิกนะครับ เขาจะถามเหตุผลนะครับ ถามเหตุผลเพราะอะไรถึงจะยกเลิก นะครับ ว่าเราจะยกเลิกเนี่ยเหตุผล ต้องมีเหตุผลนะครับเนี่ย ต้องมีเหตุผลในการยกเลิกนะครับ หนึ่งนะครับ save ประหยัด การใช้จ่ายนะครับ รายจ่ายเนาะนะครับ save ประหยัดในการใช้ ลดค่าใช้จ่ายเนาะ นะครับ สองคือ ช่างนะครับไม่มา อันนี้ก็คือแล้วแต่ ทุกท่านเนาะผมจะยกในกรณีนี้คือ หลุดบ่อยเกินไปจะพูดก็มันก็จะไม่มันจะตรงไปเลยเนาะ นะครับ หนึ่งคือ save ค่าใช้จ่ายนะครับสองคือ นะครับสองคือ ช่างมามากเกินไป ช่างมาช้ากว่ากำหนดนะครับ ที่กำหนดอันนี้ก็ใช่นะฮะก็ นะครับหรือแล้วแต่ความ ที่เราจะ ให้ เหตุผลกับ นะฮะเจ้าของไอทางค่ายเนาะนะครับ การยกเลิก นะครับการยกเลิก เนี่ย เราต้องไปติดต่อทางศูนย์ที่อยู่ใน จังหวัดนะในจังหวัดเลยนะ ต้องเอาไปในศูนย์ใหญ่ของเขาเลย เป็นศูนย์ใหญ่ของเขาเลย ถ้าเรา เอาศูนย์ไหนถ้าเรา อยู่ในศูนย์ไหนนะครับสมมติว่าเราติดตั้งในศูนย์ไหนเราก็ต้องไปศูนย์นั้น ตามจังหวัด ที่เป็นศูนย์ ใหญ่เลยของเขา เป็นประจำจังหวัดเลย ที่อยู่ในเมือง การยกเลิกก็ไม่ยากครับก็เอากล่องไปคืนแล้วก็ เซ็นเอกสารอะไรนิดนิดหน่อยนะครับแล้วทางเจ้าหน้าที่ก็ ให้เรา จ่ายเพิ่มอีก500 บาทอันนี้ก็ไม่รู้ว่าทางช่างทางแต่ละค่ายไม่รู้จะเป็นยังไงเนาะ นะครับทางค่ายผมก็อันนี้ค่ายที่ผมเคยยกเลิกเนี่ยก็คือ ต้องมีอีก500 บาทเนาะนะครับก็คือ ใช้ จากเป็นน่าจะเป็นเกือบพันนี่แหละที่ ยกเลิกเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจขนาดนั้นเนาะเราก็ไม่ได้มี ไม่ได้อะไรมากมายนะครับถ้าโอเคจ่ายไปอีก500ก็เป็น น่าจะเป็นพันเนาะน่าจะทอน10 บาทเนาะน่าจะทอน10 บาทประมาณนี้นะ ประมาณนี้แหละนะครับทีนี้การติดตั้งนะครับการติดตั้งเราก็ได้ติดตั้งนะครับ ติดตั้ง ช่างเขาก็มาติดตั้งให้ทุกท่านนะครับ ถ้าทุกท่านจะยกเลิกเราต้องไปเองเราต้องบริการด้วยตัวเองง่ายๆ เราต้องไป ด้วยตัวเองอ่ะ ไปติดต่อทางศูนย์ด้วยตัวเอง ส่วนการยกเลิกไป ถ้า ยังไงถ้า มีตัวแทนจำหน่ายอยู่ที่ บ้านเราเนาะบ้านผมเนาะ บ้านทุกท่านเนาะ เราก็ไปติดตั้ง เราก็ไป ติดต่อการติดตั้งอินเทอร์เน็ตเนี่ย นะครับผ่านตัวแทนก็คือในบ้านหมู่บ้านเรา นะครับก็ได้ใช่ไหมฮะ ทีนี้การติดตั้งเนี่ยเนาะการติดตั้งก็คือว่า เราก็ไปขอติดตั้งจาก ตัวแทนที่บ้านเราก็ได้เนาะนะครับ ส่วนการยกเลิก ต้องไปด้วยตัวเอง ต้องไปด้วยตัวเองทำไมถึงว่าอย่างนั้น ทางศูนย์นะครับทางศูนย์ก็จะบอกว่าให้นำกล่องนะครับ เอามาด้วยนะคะ เอากล่องมาด้วยนะครับ เอากล่องมาด้วยเอามาแล้วก็ เอาไปเนาะเอาไป เซ็นเพื่อจะยกเลิกแล้วเหตุผลดังนั้นที่ผมได้กล่าวไปเมื่อกี้นี้นะครับ มันไม่ได้ว่ายากนะครับมันง่าย นะครับมันง่ายแต่เขาแค่ถามเหตุผลของเราเฉยๆว่า เราจะยกเลิก